สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี สองห้าหกห้า กันค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์ดวงรายปีปี สองห้าหกห้า ค่ะ ปีเสือทองของชาวราศีกุมนะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ การฟังคำพยากรณ์นี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนกันล่วงหน้าค่ะ บางประเด็นหยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันนะคะ มารับฟังกันเลยค่ะ ดวงรายปีปี สองห้าหกห้า ของชาวราศีกุม จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ เป็นปีแห่งเงินแห่งทองค่ะ มีความสำเร็จความมั่นคง ดวงจะพลิกชะตาจะเปิดแล้วนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะค่ะ เงินอู้ฟู่ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นล่ะค่ะ คอนเน็กชันพารวยนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ ชาวกุมค้าในปี หกห้า เป็นปีแห่งเงินแห่งทองของท่านเลยล่ะค่ะ ปีแห่งรายได้ การสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะ ตลอดไปจนถึงการสร้างคอนเน็กชันที่ดีๆมากขึ้นค่ะ เกิดโอกาสในการสร้างรายได้ให้แก่ชาวกุมได้เป็นอย่างดี ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวค่ะ ชะตาชีวิตของชาวกุมปี หกห้า ฟ้าจะเปิด ชะตาจะพลิกแล้วนะคะ จะมีความแตกต่างจากปี หกสี่ อย่างแน่นอนค่ะ ที่ผ่านมานั้นนะคะ ปี หกสี่ เป็นปีแห่งความอึดอัดค่ะ จะทำอะไรก็ติดติดขัดขัดค่ะ เหมือนถูกบังคับ ให้อยู่ในเส้นทางเดิมๆ คาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าไม่ได้เลยค่ะ อนาคตก็กำหนดไม่ได้แล้วนะคะ ถึงแม้จะฝืนแค่ไหนก็เป็นเรื่องยากที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ เหนื่อยเสียเปล่าค่ะ หลายคนนะคะ ปี หกสี่ มีภาระค่าใช้จ่ายมากมายที่ต้องแบกรับอยู่ค่ะ มีโอกาสได้ก่อหนี้ขึ้นมาบ้างในบางท่านด้วยนะคะ ปี หกสี่ นั้นนะคะ ได้เติบได้โตค่ะ หรือความเป็นธรรมก็ไม่มีนะคะ ถือว่าเรื่องยากมากค่ะ เรื่องงานก็ยังถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่ค่ะ คนที่มาตีสนิทด้วยก็หวังแต่ผลประโยชน์เสียมากกว่านะคะ พอมาปี หกห้า นะคะ ดวงชะตาจะเปิดค่ะ แต่ในช่วง สาม เดือนแรกนะคะ มกราคมกุมภามีนาก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ จะมีอารมณ์เบื่อเมื่อนายนายเซ็งเซ็ง ท้อแท้อยู่นะคะ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้หรอกค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ให้กำลังใจตัวเองไว้นะคะ สู้ๆเลยล่ะค่ะ การดำเนินชีวิตนะคะ การทำงานก็ยังไม่ได้ดั่งใจหวังอยู่นะคะ แต่ก็มีสัญญาณที่ดีเข้ามาให้ได้เห็นบ้างแล้วล่ะค่ะ จะเริ่มมีความช่วยเหลือจากบุคคลใกล้ตัวจากเพื่อนฝูงนะคะ หรือคอนเน็กชันที่เราติดต่อเอาไว้นั่นแหละค่ะ เริ่มมีข่าวดีเข้ามาแล้วล่ะค่ะ การงานช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่นะคะ ช่วงที่จะได้ตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญในชีวิตด้วยนะคะ จะมีเส้นทางมาให้เราได้เลือกค่ะ จะไปเส้นทางไหนดี อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ดี เลือกให้ดีๆนะคะ พอ เก้า เมษายนไปแล้วนะคะ ดวงจะพลิกชะตาจะเปิดแล้วค่ะ จากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ญาติคู่ครองจะเริ่มมีบทบาทช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะนำพาไปสู่ความสำเร็จความมั่นคงต่อชาวกุมแล้วนะคะ การดำเนินชีวิตจะได้ขยับขยายเดินทางไปไปมามามากขึ้นค่ะ มีการติดต่อประสานงานเจรจาค้าขายมากขึ้นนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปเจอสิ่งที่ดีมากกว่าเดิมค่ะ เริ่มเดือนเมษายนเป็นต้นไปเลยนะคะ ชะตาจะพลิกผันให้ไปในเจอใครบางคนนะคะ ที่เข้ามาเกื้อหนุนในด้านของการของงานจะได้งอกเงยเพิ่มเติมกำไรมากขึ้นค่ะ มีความสำเร็จนะคะ อะไรที่ก่อนหน้านี้เคยทำเคยคาดหวังและไม่สำเร็จค่ะ ครั้งนี้จะเกิดความสำเร็จได้อย่างมากมายเลยนะคะ ผลักดันสู่ความสำเร็จแล้วนะคะ ชาวกุมจะมีความปลอดโปร่งสบายใจขึ้นอย่างมากค่ะ จะได้พบใครบางคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีค่ะ เป็นส่วนผลักดันให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในการทำงานด้วยนะคะ จุดเด่นชาวกุมนะคะ ความสามารถพิเศษจะได้นำมาออกมาใช้ในงาน ได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดก็คราวนี้ละค่ะ การเงินดี การงานดีปี หกห้า นะคะ การงานจะได้พบเจอคนบุคคลสำคัญสำคัญ สังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆนะคะ แนะนำงานดีๆเข้ามาให้ค่ะ หรือมีมิตรที่ดีเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานค่ะ การสร้างรายได้โอกาสจะถูกเปิดกว้างมากขึ้นกว่าเดิม จะได้ลืมตาอ้าปากก็คราวนี้ละค่ะ ถือว่าเฮงๆปังๆขึ้นไปอีกนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ การเงินในปี หกห้า จะดีมากกว่าปี หกสี่ อย่างแน่นอนค่ะ การเงินจะมีความคล่องตัวในการใช้จ่าย มีความโฟลว์ มีความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการทางธุรกิจได้ดีเลยล่ะค่ะ มีการสร้างอาชีพให้เกิดรายรับรายได้ จะเกิดได้มากกว่าเดิมมากมายเลยนะคะ ปี หกห้า นะคะ การเงินถือว่าอู้ฟู่มากๆเลยล่ะค่ะ มากจนล้นพ้นตัวมากกว่าปี หกสี่ เลยนะคะ หรือใครบางท่านที่มีที่ยังมีรายจ่ายที่ตึงมืออยู่ก็ตามนะคะ ก็จะสามารถหาวิธีแก้ไขได้ และหมุนเงินได้แบบง่ายๆเลยล่ะค่ะ ไปได้แน่นอนนะคะ รายได้ที่ชาวกรุงหาได้นั้นนะคะ สามารถบริหารจัดการได้พอกับค่าใช้จ่ายได้ค่ะ ได้แน่นอนนะคะ การเงินจะปรับตัวดีขึ้นค่ะ หยิบจับอะไรก็ก่อเกิดรายรับรายได้เลยนะคะ จับที่ดินก็เป็นเงินนะคะ จับรถก็เป็นเงิน จับบ้านก็เป็นเงินนะคะ จะทำอะไรก็เป็นเงินทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ไหลมาไม่ยากเย็นเลยนะคะ ปี หกห้า ใครก็เป็นที่สายเสี่ยงโชคนะคะ จะได้ถูกหวยรวยเบอร์ก็แบบง่ายๆมากเลยนะคะในปีนี้ค่ะ การเงินนั้นถือว่าดีสุดๆในรอบ สิบสอง ปีเลยนะคะ ปี หกห้า ชะตาชีวิตหันหัวขึ้นมาดีแล้วล่ะค่ะ ชะตาจะพลิกผันกลับมาดีขึ้น ดีแบบยาวๆ เก้า ปีเลยนะคะ จะมีเรื่องเอ่อเสียแซมมาบ้าง แต่เป็นเรื่องดีๆเยอะกว่าค่ะ งานเงินเด่นเป็นพิเศษค่ะ ของปี หกห้า เลยนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ คู่ครองคนรักคนรอบข้างจะเกื้อหนุน คนใกล้ตัวจะให้โชคเลยนะคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือการแนะนำการนำโอกาสดีๆมาให้สร้างงานสร้างรายได้ค่ะ วันที่ เก้า เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ชาวกุมคู่ครองจะมีบทบาทมากค่ะ จะคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่เบื้องหลังค่ะ คอยระวังหลังให้นะคะ คอยผลักดันก่อให้เกิดความสำเร็จค่ะ ปีที่ผ่านมาพยายามทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันมา เก้า เมษายนนี้แล้ว ธุรกิจจะเกิดดอกออกผลให้ได้เห็นชัดเจนขึ้นแล้วล่ะค่ะ รายรับรายได้ดีมากเลยนะคะ คนที่คบหากันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ อยากจะแต่งงานปีนี้จะได้แต่งแล้วล่ะค่ะ อยากมีบุตรก็จะได้มีบุตรแน่นอนค่ะ สถานการณ์รอบๆตัวเป็นใจอยู่นะคะ คนมีคู่แล้วนะคะ ก็เตือนหน่อยนะคะ คนที่อยู่ห่างไกลกันนี่ล่ะค่ะ ทำงานแยกย้ายกันอยู่นะคะ จะมีคนมาแวะเวียนมาหาเยอะค่ะ มิตรภาพใหม่ๆ ต่างเพศมาขายขนมจีบให้ไม่ขาดสายเลยนะคะ ให้ระวังการตกเป็นรองค่ะ เสียตัวเสียใจ หรือการคบซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่นะคะ จะเป็นปัญหาบานปลายไม่จบไม่สิ้นเลยล่ะค่ะ วุ่นวายอยู่นะคะ เตือนกันไว้ก่อนค่ะ รักที่สาม คบซ้อนนี่ล่ะค่ะ มีเกณฑ์อยู่นะคะ ลักษณะทั้งรักทั้งกังวลใจ เช่น พบใครอีกคนที่ใช่ แต่คนเก่ายังไม่จบนี่ล่ะค่ะ ปัญหาใหญ่ๆนะคะ หรือเขามีเจ้าของอยู่แล้วไม่เคลียร์ประมาณนี้ล่ะค่ะ ใครที่ผ่านมาความรักไม่ลงตัววิธีแก้ไขนะคะ อย่าใส่ใจในเรื่องของความรักมากเลยล่ะค่ะ ไปเน้นเรื่องของการของงานจะดีมากกว่านะคะ อย่าไปยึดเอาของของคนอื่นมาเป็นของของเราเองนะคะ คนมีคู่แล้วนะคะ ระวังค่ะ จะมีความขัดแย้งรุนแรงในปี หกห้า ปีนี้นะคะ ใจกล้าบ้าบิ่นพอสมควรอยู่นะคะ อย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะ ใช้สติในการตัดสินใจ กลางปีต้องระวังให้มากหน่อยนะคะ สำหรับคู่ที่อยู่กินกันมาแบบยาวๆนานๆแล้วนะคะ ก็ปีนี้ก็เป็นคนดีค่ะ ฟัง ฟัง ฟังคู่ครองนะคะ อย่าดื้อมากนะคะ จะทำอะไรก็ฟังคู่ให้มากหน่อยค่ะ คู่จะให้โชคให้ลาภนะคะ จะทำอะไรก็ถามคำแนะนำ ถามเหตุผลกับคู่ครองด้วยนะคะ ในการตัดสินใจนะคะ มาต่อกันที่คนโสดนะคะ ด้านคนโสดปีนี้จะมีคนเข้ามาหาค่ะ มาตีสนิทหวังจีบอย่างแน่นอนละค่ะ ความรักเบ่งบานชื่นใจกว่าปีที่ปีหกสี่แน่นอนนะคะ การเข้ามาหาในรอบนี้จะเข้ามาแบบจริงๆจังๆเลยล่ะค่ะ ไม่ได้มาแบบเล่นๆแล้วล่ะค่ะ ชาวกุมภ์ตอบรับแน่นอนนะคะ คนในที่ทำงานหรือการไปทำงานทางไกล เขาจะคอยส่งเสริมผลักดันงาน มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นค่ะ มาต่อกันที่สุขภาพกันนะคะ ด้านสุขภาพใครที่สุขภาพไม่ดีในช่วงปีที่ผ่านมาในปีหกห้า สุขภาพร่างกายจะดีขึ้นค่ะ ได้พบหมอ ได้พบยาที่ถูกกับโรค จนหายขาดไปเลยละทีเดียวเลยล่ะค่ะ เป็นตามแต่ละบุคคลไปนะคะ สาเหตุจะได้ยาดี หมอดี มีชัยกว่าครึ่งเลยนะคะ สรุปนะคะ ก็ปีหกห้าก็ขอให้พบแสงสว่าง สดใส แสงแห่งความหวังนะคะ ได้เจออัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยนะคะ ได้เจอมิตรภาพที่ดี ได้มาช่วยเหลือ ได้พบช่องทางการทำเงินทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ การค้าขายธุรกิจก็ขอให้กำไรกำไรนะคะ ขอให้เป็นปีทองนะคะ เกิดสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นค่ะ เป็นปีเริ่มต้นนะคะ ปีหกห้าที่ดี ดีแบบยาวๆไปเลยค่ะ ยาวไปถึงจนถึงเก้าปีเลยทีเดียวนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆเป็นเศรษฐีกันทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกุมภ์ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังไม่หายไปไหนนะคะ ใครที่ฉีดวัคซีนแล้วก็จะสบายใจหน่อยค่ะ แต่เวลาออกไปข้างนอกก็ต้องปิดแมสด้วยนะคะ รับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน